สวัสดียามเย็นๆนะครับที่สวนลุงหนุ่มคนเหนือนะครับวันนี้ก็หลายภารกิจเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตัดแต่งใบกล้วยไม่ว่าจะเป็นการ ดูแลเรื่องของต้นมะพร้าวในสวนลุงหนุ่มคนเหนือนะครับวันนี้วันหยุดก็มีหลายภารกิจเลย ภารกิจต่อไปตอนนี้ก็น้ำนะครับ ระยะทางประมาณเกือบร้อยเมตรนะครับต่อสายมามีใช้ปั๊มหอยโข่งนะครับรถบรรดาฝรั่งนี่นี่ครับนี่ต้นฝรั่งของเรานะครับตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยก็ประมาณนี้นะครับกำลังออกลูกออกลูกบ้างนะครับนี่ นะครับ ฝรั่งครับ ตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยนะครับนี่คือมะม่วงฮะ นะครับนี่ต้นพยุงนะครับ ครับ นี่คือมะม่วงหาวมะนาวโห่ฮะ ในสวนของเราที่สวนลุงหนุ่มคนเหนือนะครับต้องรดน้ำนู่นไปถึงนู่นเลยนะ นะครับสายยางยาวมากๆเกือบร้อยเมตรนะครับทำการรดน้ำวันนี้ที่สวนลุงหนุ่มคนเหนือ ยามเย็นๆแบบนี้ครับนะครับภารกิจเยอะนะครับที่สวนของเรานะครับมีงานต้องทำอีกเยอะหลายคนบอกคุณหนุ่มไปทำสวนไปทำอะไร นะครับมีงานให้ทำเยอะครับ นะครับเลือกว่าจะเริ่มตรงไหนก่อนภารกิจตรงไหนร้อนมาก เราก็ทำงานในร่มครับถ้าเย็นๆหน่อยนะครับเราก็ทำงาน นะฮะในกลางแดดนิดนึง นะครับก็สักครู่จะให้อาหาร จะให้อาหารปลานะครับที่สวนของเรายาวไปถึงนู่นเลยนะ นะครับจะให้อาหารปลานะครับเดี๋ยวสักครู่นะ เราจะทำการให้อาหารปลานะครับ มีขนมปังนะฮะที่หมดอายุแล้วนะครับมากันวันนี้ขอบพระคุณครับเจอคลิปหน้าขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ